เปิดงานในครั้งนี้
คณะวิศวกรรมศาสตร์ ม.อุบล เปิดโลกวิศวกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ จัดงานวันเทคโนโลยีวิศวกรรมประจำปี 2568 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดงานวันเทคโนโลยีวิศวกรรม ประจำปี 2568 ภายใต้รูปแบบเปิดโลกวิศวกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีศาสตราจารย์ ดร.ทวนทอง จุฑาเกต รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติเป็นประธานเปิด และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มงคล ปุษยตานนท์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ การจัดงานครั้งนี้ เพื่อนำความรู้ทางวิศวกรรม ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน เป็นไปตามพันธกิจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ด้านการจัดการศึกษา การวิจัยและการบริการวิชาการ มีการเน้นทักษะในการคิดวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาทักษะเชิงวิศวกรรม ที่มีส่วนสำคัญต่อการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ในโอกาสนี้จัดให้มีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรแก่นักวิจัยดีเด่น และนักวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับชาติ และระดับนานาชาติ กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 20-21 กุมภาพันธ์ 2568 ณ อาคาร EN6 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มงคล ปุษยตานนท์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า สำหรับการจัดวันเทคโนโลยีวิศวกรรมประจำปี 2568 ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 19 และในปีนี้กำหนดจัดงานภายใต้รูปแบบ เปิดโลกวิศวกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยกำหนดจัดกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจัดนิทรรศการ งานวิจัยและบริการวิชาการของอาจารย์ นักศึกษาและนักเรียนด้านนวัตกรรมที่แก้ไขปัญหาในพื้นที่ โครงการส่งเสริมนวัตกรรมของคณะ รวมทั้งผลงานนักวิจัยดีเด่น และนักวิจัยที่ได้รับรางวัล ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ นิทรรศการผลงานภาครัฐและเอกชน การประกวดโครงงานระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา ประเภทโปสเตอร์ และการแข่งขันทักษะเชิงวิศวกรรม การบรรยายพิเศษสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและโลกปัจจุบัน โอกาสและความท้าทาย การบรรยายพิเศษ สถานการณ์และนโยบายส่งเสริม การกักเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ การเสวนาวิชาการเกี่ยวกับสถานการณ์อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและโลกปัจจุบัน กิจกรรมแข่งขันควายตู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันโยนไข่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขัน Project Pitching ระดับปริญญาตรี และกิจกรรมเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการของภาควิชา ซึ่งเป็นการเปิดบ้านคณะวิศวกรรมศาสตร์ และสาธิตการใช้ห้องปฏิบัติการอีกครั้ง เพื่อประชาสัมพันธ์คณะและสร้างเครือข่ายร่วมกับสถาบันการศึกษา กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกับทุกสาขาและภาควิชา ทั้งนี้เพื่อแนะแนวทางการตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา สำหรับนักเรียนที่ตั้งใจและสนใจเข้าศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาต่างๆภายในงานยังมีกิจกรรมสันทนาการตลอดการจัดงานทั้ง2วันซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาและประชาชนโดยทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
นะครับ ทุกอันกลับไปวางไว้ที่เดิม แต่ถ้าคุณขอยุ
เชิญวิทยากร